มาใหม่ ไปทางนะ ไปทางนี้ ไม่มีคนคอมเมนต์ มันคุณจะตกกันอะ ไม่มีคนดู โอ้มัน อ้วนถ่ายรูปไหมมาพี่ถ่ายให้
อืมไม่ได้
ไม่พี่ถ่ายได้
ไม่เอาง่วนแล้วดู ขึ้นนี่วะ
ไม่มีคนดูเราเลยไป สภาพเลย สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดไลฟ์ บรรยากาศบานาฮิลนะคะทุกคน เฮ้ยเงียบดีจัง ให้ไปแล้ว
แค่แบบเอ็นดี้
แชร์ไปแล้ว ว่านี่ไงตรงนี้นะที่เราถ่ายเมื่อเมื่อตอนกลางวัน ไม่มีคนเลย แต่หมอกแบบฝนก็ตก ทักทายได้นะคะทุกคนเราเป็นมือไลฟ์ใหม่ <laughs> มาเอามาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ มุมไหนอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม อุ๊ย <chuckles> เขายังทำงานอยู่เลยอะ <chuckles> มันมีเพลงอะทางนั้นอะ
ไม่มีเพลงใช่เดี๋ยวเราต้องลงนี่
นี่ ผู้ชายเวียดนามนะคะทุกคน <chuckles> อยากไลฟ์ลงไปให้ดูจังเลย เดี๋ยวเราอาจจะต้องปิดเสียงหรือเปล่านะ มันถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้ ไมค์ ไมค์จะได้ไม่เข้าไหม มีคนดูสองคน อยากคุยด้วยหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราปิดเสียงแป๊บนึงนะทุกคน มา เราจะมาพากย์ละ <laughs> เมื่อกี้ไม่มีเสียง พรุ่งนี้เราจะไปฮอยอันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูอีก เรารู้แหละ วิธีการไลฟ์ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก ไลฟ์ไม่เป็น รอบนี้เรามาเที่ยวด้วยกันสองคนนะคะ ค่าโรงแรมที่นี่เท่าไหร่นะ
สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดนะคะทุกคน แล้วก็ อ่า ค่ากระเช้า เรามาที่ อ่า เท่าไหร่ หนึ่งล้านสามแสนเนาะ
อืม
ก็อยู่ประมาณ แปดร้อย คนละแปดร้อย เพราะว่ามันจะลดในส่วนของอันนี้ด้วย
โรงแรม
โรงแรมนะคะ ไม่พูดแล้ว <laughs> แล้ว แล้ว เอ่อ กระเช้าเนาะ กระเช้าที่แบบไปตรงมือทองอ่ะ ตรง ตรงที่ถ่ายรูปอ่ะ จุดเช็คอินอ่ะ ก็ไปฟรีนะ ถ้า ถ้าพักที่นี่แล้วอ่ะ ก็ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปแต่เช้า เพราะว่า อ่า คนข้างล่างยังไม่ขึ้นมานะ
แปดโมงเขาเปิดแปดโมง
แปดโมงเขาเปิดแปดโมง อืม มันก็จะทะลุกันหมดเลยแบบนี้ โอ้โห เพลงไทยฉ่ำมาก <laughs> โอ้ย อากาศเย็นมาก
เฮ้ยทำไม ลงไลน์แหละ
โอเคทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์ฮอยอันให้ฟังนะคะ บ๊ายบาย